ดึงกินมัน แต่เขาฟ้าเขาจอดเหลืออยู่
นี่คือสถานที่วัดถ้ำไม้รัง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มานานนับหลายหลายปี สถานที่วัดตั้งอยู่ในหมู่บ้านสร้างแก้ว ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่านโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้างในวัดมีแต่ต้นไม้ ร่มรื่น ไม่มีไฟฟ้าใช้ ใช้เครื่องปั่นไฟ นี่คือสถานที่โรงทาน ภายในสถานที่วัดได้จัดตั้งก่อสร้างพุทธสถานเรื่อยๆ พอเข้ามาในวัดจะมีหลวงปู่เสือซึ่งคอยปกป้องรักษาวัดมาเนิ่นนาน ส่วนนี้คือโรงทานหลังเก่า ซึ่งตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ในหลังใหม่แล้ว นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ เป็นสถานที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ที่ทุกคนเขาเรียกว่าหน้าถ้ำภายในวัดจะมีรูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีมากเลยครับ หรือเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับใครที่ชอบสันโดษ ชอบใช้ชีวิตแบบในป่า ถ้ามาวัดนี้จะได้เห็นความงามของธรรมชาติและความคงอยู่ซึ่งธรรมชาติ ทางวัดได้จัดสร้างพระพุทธรูป หรือที่เรียกว่าชีวประวัติของพระพุทธเจ้า แม้มันจะเก่าแก่แต่ก็มีคุณค่าทางศาสนา ส่วนนี้เป็นห้องเครื่องปั่นไฟ สำหรับทางวัดมีงานจะใช้เครื่องปั่นไฟ และที่ขาดไม่ได้นะครับ คือหลวงปู่พระสังฆจาย องค์ใหญ่ที่สุด ในวัด น่าจะสร้างเมื่อปี 2531 เป็นสระเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งส่วนมากจะมีแต่ปลาดุก ซึ่งชาวบ้านเขาได้ เอามาปล่อย เจาะเคราะห์บ้าง ทำบุญบ้าง แล้วแต่ ซึ่งปลาที่นี่มีตัวใหญ่ครับ อากาศภายในวัดดูร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อน ทางนี้มองไปทางไหนก็มีแต่ป่า ส่วนนี้เป็นรังต่อ วันสงกรานต์น่าจะมาก่อทราย ตามประเพณีแถวบ้านครับ นะครับ มาทำกิจกรรมทาง ศาสนา ซึ่งเป็นศาลากำลังสร้าง ยังสร้างไม่เสร็จหรอครับ นี่คือหอฉันนะครับ ที่เพิ่งสร้างกันเสร็จ